สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามีบ้านสำเร็จรูปหนึ่งหลังที่กำลังจะยกไปส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้ขนาด สาม เมตรคูณห้า เมตร มี สอง ห้องโถง แล้วก็มี หนึ่ง ห้องน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศภายนอกกันก่อนนะคะ มุมมองภาพอาจจะจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เราวางตู้ตอนนี้เรามีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็นห้องแรกค่ะ เป็นห้องเล็กๆนะคะ ก็จะมีประตูเข้าออกจากด้านหน้า แล้วก็มีระเบียงหน้าห้องค่ะ หลังนี้มีระบบไฟมีพัดลมระบายอากาศ พื้นภายในห้องปูด้วยพื้นลามิเนตไวนิลนะคะ ไม้ที่ใช้ตกแต่งภายนอกที่เห็นตรงนี้เป็นไม้คอนวูดซ้อร่องทาสีย้อมไม้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่สองกันนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำอยู่มุมด้านในตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบงานสไตล์นี้นะคะ อยากได้ขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่ แบ่งเป็นกี่ห้องโถง มีห้องน้ำกี่ห้องน้ำ วางงบประมาณไว้เท่าไหร่แจ้งได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ออกแบบให้ค่ะ